เฮลโล สบายดี สวัสดีค่ะ มื้อนี้เนาะ สาววอนกำลังจะเดินทางไปที่ประเทศไทยเนาะ อุดรนั่นเองทุกคน ตอนนี้สาววอนอยู่ที่ด่านลาวเด้อเนาะ ด่านมิตรภาพแห่งที่หนึ่งนั่นเอง อยู่ที่เวียงจันทน์หนองคายเนาะทุกคน นี่ตอนนี้เราก็กำลังกวดเอกสารอยู่ แล้วเราก็อ่าได้เหมารถเนาะหรือว่าจ้างรถนั่นเองทุกคน เพื่อจะเดินทางจากเวียงจันทน์ไปหาอุดร ไปสนามบินอุดรครั้งแรกของสาววอนเนาะทุกคน นี่ก็คือระหว่างทาง อันนี้คือขัวมิตรภาพอ่าแห่งที่หนึ่งของสปปลาว แล้วก็ไทยแลนด์เนาะทุกคน ฝั่งลาวก็เป็นเวียงจันทน์ ฝั่งไทยก็เป็นหนองคายเนาะทุกคนเนาะ นี่คือแม่น้ำของเด้อ นี่ทุกคนแม่น้ำของ งามแฮงเนาะ มีธงลาวเนาะ อ่า นี่เนาะทุกคนบรรยากาศคือดีดีเนาะ อีกจักหน่อยเราก็จะข้ามไปฮอดฝั่งไทยแล้วทุกคน นี่เนาะป๊าดขี้เฟืองงามแฮงทุกคน นี่เห็นธงไทยแล้วนี่เนาะไทยแลนด์นี่ทุกคน ประเทศไทย นี่เนาะ อ่าสาววอนเดินทางอ่าจะไปกรุงเทพเนาะทุกคน ไปเยี่ยมเพื่อนเนาะ แล้วสาววอนก็เดินทางไปกับอ่าพี่พี่สาวเนาะนี่เนาะทุกคน ตอนนี้เราฮอดด่านหนองคายแล้วเด้อ นี่ เดินทางสองคนเนาะขึ้นเครื่องบินที่อุดรครั้งแรกเนาะทุกคน นี่ในระหว่างทางก็แวะซื้ออ่าน้ำมะพร้าวเนาะมะพร้าวเผากินเนาะก่อนจะฮอดสนามบินอุดร แซ่บแฮงทุกคน นี่เราฮอดสนามบินอุดรแล้วทุกคนตอนนี้เนาะ นี่เลยเราก็จะไปเข้าอยู่อ่าโซน B เลยทุกคน ไปโซน B เนาะเพื่อจะไปแจ้งอ่าเช็คอินเนาะทุกคน
Hello สบายดีสวัสดีค่ะ
สบายดี
ทุกคนตอนนี้อ่าเราอยู่ที่สนามบินดอนอ่าสนามบินอุดร
อุดร
<laughs> เราจะเดินทางไปที่ดอนเมืองเนาะกรุงเทพมหานครนั่นเองทุกคนครั้งแรกที่ว่าสาววอนได้มาอ่าสนามบินอุดร อันอันนี้ครั้งที่เท่าใดละ
ครั้งที่สี่ห้าละ
โอ้อันนี้มาหลายเทื่อแล้วทุกคนสาววอนต้องแบบว่าห้อยตามเพิ่นเนาะทุกคนเพราะว่า
เอ้ ย
<laughs> ครั้งแรกของสาววอนเนาะทุกคน นี่เราได้ฮอดนี่แล้ว เดี๋ยวเจอกันที่แบงคอกเด้อทุกคน ฝากกดติดตามสาวอนเด้อ อันนี้เรามานำกันเนาะกับคุณพี่เนาะสองคนสองสาวเด้อแต่แต่นี่บ่โสดแต่นี่โสด
สองคนสองสาว <laughs>
<laughs> นี่เนาะทุกคน
ขายตลอด
<laughs> ขายของขายของนี่ทุกคน ครั้งแรกของสาวอนที่ได้มานี่เนาะสาวสวยบ่ทุกคนนี่เนาะโอ้โห ทุกคนครั้งแรกเด้อนี่ ไปเดี๋ยวเราจะไปหาแนวกินเนาะ
แนวกินก่อนเนาะคือตำบักหุ่งไปใส่ก็ตำบักหุ่ง
อ่าเพราะว่าเราเราได้ อ่า <laughs> สาวลาวทุกคนไปเดี๋ยวเราไปหาแนวกินก่อนเพราะว่าอ่าเมื่อกี้นี้สาวออนได้ไปอ่าแจ้งตั๋วแล้วเนาะทุกคนเนาะเราก็จะไปซอกกินข้าวก่อนแล้วเราก็จังค่อยขึ้นไปเกตเนาะทุกคนนี่เนาะไปนำสาวอนไปเลยทุกคน let's go อันนี้น่าจะเป็นทางขึ้นเครื่องเนาะทุกคน ขึ้นไปเกตเนาะเดี๋ยวเราจะไปซอกกินข้าวก่อนทุกคน กองทัพต้องเดินด้วยท้องเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันว่าจะมีหยังกินแน่อยู่ที่อ่าสนามบินอุดรเนาะทุกคน สาวอนก็อ่าได้เดินทางไปกับอ่าพี่สาวนี่เนาะทุกคนเนาะโอ้โห
ไก่ย่างนะครับ
เข้ามานี่หอมเลย
มีข้าวเหนียวข้าวสวย
หอมเลยทุกคน โอ้ อันนี้เป็นโซนห้องอาหารนี่เนาะทุกคนเนาะ
ข้าวสวยสาม
มีอาหารลาว อาหารไทยก็มีนี่เนาะทุกคน มีลาบมีก้อย
คนละหนึ่งเซต
มีส้มตำเนาะทุกคนเนาะ
แบบนี้แบบนี้ได้ครับอันนี้สั่งจุดตำไทยตำถาดไทยได้ครับ
มีหลายเลย นี่มีฝรั่ง
เป็นรับเป็นถาดลาวนะ
ก็ถือว่ากว้างเนาะทุกคนเนาะโซนอาหาร อันนี้คือเมนูทุกคน
โอเคค่ะเยอะหน่อยนะคะเดี๋ยว
นี่เนาะ
เราชำระเงินเลยนะครับ ขออนุญาตโทรด้วยนะครับของคุณลูกค้ามีเซ็ตคอมโบสองนะครับแล้วก็
เราจะสั่ง เฝอเนื้อเนาะพี่สาวเพิ่นสั่งสั่งเอาเฝอเนื้อสาวอนเอา
เพิ่มเติมจะเป็นตำไทยพริกสองเม็ดนะครับไก่ย่างเพิ่มอีกหนึ่งนะครับเป็นสองนะครับ
ผัดไทยกุ้ง นี่
แล้วก็ข้าวสวยเพิ่มอีกสามที่นะครับ
นี่เนาะทุกคนโซนกินข้าวเนาะทุกคนเนาะกว้างอันนี้เป็นโซนที่อ่ายนต์ยนต์ขึ้นยนต์ลงเนาะทุกคน กว้างใหญ่
ตอนนี้เราขึ้นมาชั้นสองแล้วเนาะที่เกตเนาะทุกคนเราก็ได้อ่าไปโหลดกระเป๋าเนาะทุกคน แล้วเราก็จะไปนั่งรอท่าที่เกตโซนอ่าเบอร์ห้าเนาะทุกคนเนาะเพื่อรอท่าขึ้นเครื่องเนาะอ่าคนก็ถือว่าหลายอยู่เนาะทุกคน นี่ตอนนี้ก็ได้ขึ้นมาอ่าถึงเครื่องบินแล้วเนาะทุกคนเนาะตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางไปที่อ่าดอนเมืองเนาะทุกคนนี่ตอนยนต์กำลังจะขึ้น หูอื้อเลยทุกคนเอ้ยจนเจ็บหูเนาะความว่าหูอื้อหลายนะทุกคนเนาะเดี๋ยวสาวอนจะเก็บภาพบรรยากาศตอนอยู่เทิงยนต์ให้เบิ่งเนาะทุกคนโอ้โห มันทั้งวิวทั้งเสียวทั้งแบบเจ็บหูอื้อหูนะทุกคน นี่เนาะ ตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปกีบเมฆนี่ทุกคน โอ้โห นี่เนาะทุกคนเนาะ นี่เนาะ นี่บรรยากาศตอนเข้ากีบเมฆทุกคน <laughs> นี่เนาะทุกคน บรรยากาศคือแบบ เออ คือแบบท้องฟ้างามนะมื้อนี้นะทุกคนเนาะ มื้อที่สาวอนเดินทางนี่เป็นวันที่ยี่สิบสี่เดือนกันยาเด้อทุกคนเด้อ นี่เนาะ โอ้ เฮาเบิ่งแบบนี้บิน บินคือแบบบินช้าเนาะทุกคนเนาะ แต่ที่จริงหั้นบินไวเนาะทุกคน ใช้เวลาเพียงแต่ อ่า ประมาณ ห้าสิบ นาทีเนาะ หรือว่า หนึ่ง ชั่วโมง ฮอดสนามบิน อ่า ดอนเมืองเนาะทุกคนเนาะ พู้นนะทุกคนเบิ่งแหม ถึงท้องฟ้าสวยงามเลยทุกคน มีเฟื่อมีเมฆแบบนี้เห็นแบบนี้เลย โอ้โห นี่เนาะ สวยงามเลยทุกคน จักหน่อยเราก็จะ อ่า นี่เนาะ ลงแล้วทุกคน นี่ฮอดดอนเมืองแล้ว ฮอดกรุงเทพมหานครแล้ว ไทยแลนด์ทุกคน นี่ สวยงามเนาะ นี่เนาะทุกคน ประมาณนี้เลย โอ้โห สุดยอด Amazing เลยทุกคนเนาะ นี่ตอนนี้เราก็ลงยนต์มาแล้ว เราก็เพิ่นจะมีรถ อ่า ไฟฟ้าแบบนี้ให้เรานั่งจนไปฮอดจุดที่ทางออกนี่เนาะ สาวอนฮอดทางออกแล้ว ตอนนี้กำลังรอท่าเพื่อนมาฮับอยู่เด้อทุกคนเด้อ
นี่ทุกคนตอนนี้สาวอนและอ่าพี่สาวเนาะก็ได้ฮอดอ่าสนามบินดอนเมืองแล้วเด้อทุกคน นี่ ตอนนี้กำลังท่าเพื่อนมาฮับอยู่เนาะทุกคนเนาะ เฮาท่าอยู่เนาะทุกคน มาลุ้นนำกันว่าเราจะไปเที่ยวไสแดทุกคนเนาะ ฝากทุกคนกดติดตามในเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะสาวอนก็จะขออนุญาตเนาะจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เด้อฝากทุกคนเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้สาวอนในเด้อสำหรับใครที่ว่าใจดีมีน้ำใจ อยาก support สาวอนอยากให้กำลังใจสาวอนก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks อยู่ทางด้านล่างได้เลยทุกคนที่สำคัญเนาะอย่ากดข้ามโฆษณาเด้อเจอกันคลิปต่อไปเนาะทุกคนบ๊ายบายนี่เพื่อนมาฮับแล้วทุกคนไป
สวัสดีค่ะหรือยังคะ
สวัสดีแล้ว
สวัสดีค่ะแล้วใช่ไหมสบายดีแล้วหว่าสบายดี
ตอนนี้สาวอนขอตัวก่อนเด้อ เจอกันคลิปต่อไปทุกคน บ๊ายบาย.